ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำตัวละคร Cabal PC ใน patch หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ยังไงให้โหดให้ตึงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนที่หนึ่งกันเลยนะครับผม ในส่วนที่ หนึ่ง ที่ผมแนะนำให้ทุกคนทำเลยนะครับ ก็คือเป็น skill ของตัวละครนะครับ เรามาที่ตัวซื้อ skill กันเลยนะครับผม แล้วก็กดคำว่าซื้อ skill นะครับ ไปที่หัวข้อ sub skill นะครับ skill สี่สิบ เอ็ม พวกนี้นะครับ ทุกตัวละครควรจะมีนะครับ ทุกอาชีพนะครับ โหดมากๆ ถ้าคุณไม่อยากเสียเงินเยอะคุณมาซื้อ skill นี้ไว้ก่อน เพราะว่า skill เนี้ยคุณทำของเป็นหมื่นเนี่ยยังไม่ได้ status เท่า skill พวก skill แรงพวกนี้เลยนะครับผม อ่า ทุกคนควรซื้อให้หมดนะครับในหัวข้อ sub skill เนาะ แล้วก็ในส่วนของ Reinforce นะครับ Reinforce skill ที่ผมแนะนำให้ซื้อก็คือเป็น skill ยี่สิบ เอ็ม ตัวนี้นะ skill ยี่สิบ เอ็ม ตัวนี้สำหรับสายลง war อ่า สายลง war สายลงดันมันก็จะได้ เอช พี อ่า แต่สายลง war มันจะต้องมีทุกทุกอันนี้ทุกตัวนะครับ สายลง war เนาะ อยากถึกต้องมีนะครับ ต้องมี skill นี้ไว้ทุกตัวละครนะครับผม โอเค ในส่วนของ skill ก็จะมีประมาณนี้ อ่า ในส่วนที่สอง <coughs> ในส่วนที่สองที่ผมจะแนะนำก็คือเป็นส่วนของ rune rune ของตัวละครจะมีประมาณไหน กดตัว U ขึ้นมาครับผม คุณดูตามผมได้เลย อันนี้คือเป็นสายดาบเนาะ เป็นสายลง war ตีคน ตีมอนก็ได้ อ่า มันจะต่างกันแค่การอัพ rune พวก rune ดูดเลือดผมจะไม่มีสำหรับการลง war เนาะ แต่ผมจะเรียนเป็นพวก resist knockback อะไรพวกนี้แทน ซึ่ง <coughs> ถ้าคุณเป็นสายเวทนะครับ คุณอย่าเรียนเหมือนผมนะ คุณให้ไปเรียนเป็น อ่า จาก Sword Amp ให้เรียนเป็น Magic Amp Magic Skill Amp จาก Attack ให้เรียนเป็น Magic Attack นะครับผม ห้ามเรียนเหมือนผมนะ ถ้าเป็นสายเวทนะครับผม อ่า แต่ว่าที่เหลือเรียนเหมือนผมได้หมดเลย อ่า ในส่วนของสายลงดัน อ่า เอา rune Resist Knockback ออก แล้วก็ rune Defense Rate ออกก็ได้ หรือว่า Attack Rate ออกก็ได้ แล้วก็เรียนเป็น rune ดูดเลือดเข้าไปสอง rune เนาะ อ่า มันก็จะเป็น สิบหกทับสิบหก พอดี อ่า ใน rune เล็กก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็ทุกคนควรอัพให้ตันนะครับ อัพให้ตัน ซึ่ง stat มันจะแบบเวอร์มากๆนะครับ แต่ละอันไม่ใช่น้อยๆนะครับผม ถ้าอัพตันเนี่ยดูอย่าง เอช พี เอ็ม พี สิครับ สองร้อยห้าสิบ เยอะมาก ผมบอกเลย อ่า พวก Critical พวก Max Crit เนี่ย พวก Reduce เนี่ย โอ้โห เรียนให้ครบนะครับ ผมแนะนำเลยในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับ เป็นส่วนของ rune ใหญ่นะครับ rune ใหญ่ตรงนี้ทุกคนควรมีติดตัวก็คือ สาม อันเหมือนผม อันนี้คือแบบพื้นฐานเลยนะ สาม อันแบบเนี้ย หนึ่ง สอง สาม แบบเนี้ย อันนี้ผมจะพามาดูว่าตัวละครไหนใช้อะไรแบบไหน อ่ะ มาที่เมืองไอซ์นะครับ ตรง ตรงนี้นะครับผม แล้วก็กดที่ดูตรง rune agent นะครับ เข้าไปปุ๊บ กดคำว่าสร้าง Mender Rune นะครับ อ่ะ เราก็ดูเลยว่า อันนี้ อันนี้ผมจะบอกเลยก็คือ อ่า อันนี้สำหรับตี ตีมอน อ่า stick ก็คือตีมอน อันนี้ตีมอน ตีมอน ตีมอน อ่า ตีมอน แล้วก็ พวกอันนี้ อ่ะตอนนี้เป็น rune heal เนาะ rune rune heal นี่ก็คือ ทุกคนควรที่จะมีติดตัวไว้เลเวลหนึ่งเนาะ อ่ะ แค่อันหนึ่ง แล้วก็ สอง อันที่ทุกคนควรจะเรียนก็คือให้เลือกเรียนระหว่างลบ Defense Mon สำหรับลงดันนะ ลบ Defense Mon หรือว่าจะเป็นเพิ่ม Attack ให้ตัวเอง หรือว่าเพิ่ม Skill Amp ให้ตัวเอง แต่ถ้าถ้าคุณมีงบหน่อยผมแนะนำนะครับ ให้เรียนเป็น rune อันนี้ หนึ่ง อัน แล้วก็เป็น rune Defense อันนี้ลบ Defense Mon Defense Boss หนึ่ง อัน แล้วก็เรียนเป็น rune rune สำหรับตีมอนนะครับ เป็น Force Dance หรือไม่ก็เป็น Sword Dance นะครับ อันนี้สำหรับตีมอนเนาะ อ่ะ ถ้าคุณอยากเป็นสายตีคน คุณเรียนเหมือนผมได้เลย สายดาบนะ สายดาบตีคนเรียนเหมือนผมได้เลย อ่า Sword เนี่ย Pierce เนี่ย แล้วก็ Shield Smash เนี่ย เรียนผมได้เลย ถ้าเป็นสายเวทก็เรียนเป็น Force ตรงนี้ อ่า โอเค แล้วก็ในส่วนของ rune ใหญ่ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นฐานนิดเดียว อ่า ต่อไปในส่วนที่ สาม ที่ผมจะแนะนำให้ทุกคนทำเลยก็คือจะเป็นในส่วนของอนิมะนะครับผมอนิมะทุกคนต้องลงทุนหน่อยนะครับ เพราะว่าอ่าตอนแรกนะครับอ่ามันจะปิดช่องนี้ไว้ช่องนี้ช่องนี้จะใช้งบในการเปิดก็คือ สามร้อยเอ็ม เนาะแต่ผมแนะนำให้ทุกคนเปิดนะ สามร้อยเอ็ม แบบผมผมบอกเลยว่ามันได้ stat ที่คุ้มมากๆนะครับ ถ้าสมมติคุณสุ่มได้เนาะโอเค ในส่วนของ normal เนี่ยผมจะแนะนำ option ที่ดีที่สุดก็คือ Max Crit Rate คุณไม่ต้องไปสนใจว่าคุณจะได้ max สวย max เยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าอยากได้พื้นฐานตัวละครดีก็คือต้องมี max ไว้อย่างน้อยก็คือ สอง ก็คือ max crit rate สองนะครับผม max crit rate สองเนาะอ่ะแล้วก็ในส่วนของ contrast แล้วก็ trans แล้วก็ transcendent นะครับ ช่องที่เป็น Attack หรือว่าเป็นสายโจมตีอ่าสายโจมตีต่างๆ สายเจาะเจาะ amp เจาะ cri pen cri cri damage อย่างเงี้ย ทุกช่องควรจะมีไว้ขั้นต่ำก็คือ สองถึงสาม ช่องนะครับ แบบที่ผมมีแบบนี้ อ่า ขั้นนี้ก็คือ สองถึงสาม ช่องเหมือนกัน ก็คือเป็นแบบพวกค่าเจาะ cri ค่า pen ค่าอะไรต่างๆ ที่มันมีในช่องนั้นๆนะครับผม ควรที่จะมีติดช่องไว้ก็คือ สองถึงสาม อัน อ่าสองถึง สองถึงสาม รูเนาะ ในส่วน Transcendent ก็เหมือนกัน คุณลองคิดสมมติคุณเปิดมา สามร้อยเอ็ม เนี่ย คุณสุ่มได้แบบผมเนี่ย แบบได้ INT ได้ DEX อะไรพวกนี้ได้ cri damage ห้า ได้ pen สิบเจ็ด อย่างเงี้ย หรือว่าได้ amp สามอย่างเงี้ย สามร้อยเอ็ม ผมมองว่ามันคุ้มมากๆนะครับผมในส่วนนี้ผมแนะนำให้ทุกคนทำเลยนะ เพราะว่ามันใช้ยาวๆเลย มันใช้ยันเซิร์ฟปิดนู่นอะเออ ในส่วนนี้นะครับ ทุกคนควรที่จะทำนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ตัวละครเรามันโหดขึ้นเรื่อยๆ โหดขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเรามีงบเราก็มาสามารถรี รีแบบแบบที่ผมใส่เนี่ย สามารถรีใส่แบบนี้ได้เลยนะครับผม อ่า ในส่วนของอนิมะนะ โอเค ไปกันต่อในส่วนของ Stellar นะครับผม ในส่วนของ Stellar เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ วิธีการทำ Stellar ยังไงนะครับ อ่ะเรากดเอ้ยไม่ใช่ Stellar สิผมพูดผิด อ่าในในส่วนของ Collection เนาะส่วนของ Collection ก่อน อ่า Collection เรามาที่สมุดนะครับ การรวบรวม Collection นะ เข้ามาปุ๊บ อ่า เราไม่รู้ไอ้แม่งเอ้ยมันเยอะมากเลยว่ะ มันโอ้โห มันให้ยัดอะไรเยอะแยะวะ แล้วเราก็ไม่ต้องแบบไปหา โอ้โห หน้านั้นหน้านู่นนี่ นี่ครับ มาถึงครับ เปิดมาแล้วก็ไปที่มุมขวาบนนะครับ กดตรงนี้ กดคำว่า completion reward นะครับ กดมาตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็เลือกอันต่อไปก็คือเป็นขวามือตรงนี้ สมมุติถ้าเราอยากได้ค่าเพิ่มค่า attack อย่างเงี้ย attack ของเราตัวละครเรา เรากดเลือกที่หัวข้อ attack up อ่า สมมุติเราอยากได้ค่าความถึก อ่า มันก็จะมีพวก reduction defense ใช่ไหมครับ อ่า หรือว่าอยากได้ค่ากัน crit damage สายลง war อย่างเงี้ย อ่า กูแบบอยากถึกไว้ มากูเอาแบบ resist เลย resist อยู่ไหนวะ อ่าแป๊บนึงนะครับ หา resist แป๊บหนึ่งอ่า resist crit damage อย่างนี้ เห็นไหม คุณก็จะสามารถเลือกได้เลยว่าคุณจะเลือกทำ option ไหน อ่า ปฏิเสธเพเนไหมอ่า crit damage ไหม อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสมมุติว่าคุณอยากทำหน้า Attack ละกัน อ่ะ หน้า Attack Up อย่างนี้ คุณก็มาดูเลยว่า อ่า สมมุติหน้านี้มัน มันมี ตัวนี้คือความสำเร็จก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ จะได้ stat ประมาณนี้ แล้ว stat สามสิบเปอร์เซ็นต์จะได้เท่าไหร่ ก็มันจะมีขีดตรงนี้ แล้วก็เอาเมาส์มากดดูว่า stat สามสิบเปอร์เซ็นต์คือได้ Attack มา สาม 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 หน่วย แล้วก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะได้ Attack มา ห้า หน่วยนะครับผม อ่ะ ในส่วนนี้เรามาดูกันเลยว่าวิธีการทำทำยังไง ทำยังไงก็คือเรามาหน้าหน้าที่เราต้องการก่อนปุ๊บ เราก็นับเลยมันมีกี่ช่อง เราก็นับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ในส่วนของหน้านี้มันมีประมาณ สิบสาม ช่องนะครับผม แล้วก็ตั้ง หนึ่งร้อย ไว้นะครับ หนึ่งร้อย นะครับ หารด้วย สิบสาม อ่ะ ก็จะได้ อ่า ใช่ไหมวะ เจ็ดจุดหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อ่ะ ก็จะได้ เจ็ดจุดหก เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเราอยากทำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราก็เอา เจ็ดจุดหก นะครับ ไปคูณ ห้า นะครับผม ไปคูณ ห้า เดี๋ยวผมลองคูณก่อน อ่ะ ใช้คูณ สี่ ก็ได้ อ่ะ สามสิบ หาร เจ็ดจุดหก อ่ะ ก็ใช้ประมาณ สี่ ช่อง ประมาณ สี่ ช่อง ก็มันจะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือได้ Attack มา สิบเจ็ด หน่วย ซึ่งแล้วเราก็มาดูเลยว่าเราสามารถซื้อชิ้นไหนมายัดได้ที่จะให้มันได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราก็ไปดูในฝาขายว่าราคามันสมเหตุสมผลไหมกับการที่เราจะทำในหน้านี้ อ่า กับการที่เราจะทำในตรงนี้ในส่วนนี้นะครับผม แล้วก็เอา นับก่อนว่ามีกี่ช่อง หน้านี้มี สิบสาม ช่อง เราก็ตั้ง หนึ่งร้อย แล้วก็หารด้วย สิบสาม มันก็จะได้เลขต่อช่องมาเท่าไหร่ แล้วเราก็เอา เลขนั้นอะมาคูณให้มันได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือให้มันได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่เราต้องการเลยว่าเราอยากทำกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม ในส่วน collection ก็มีประมาณนี้ ก็เลือกเอาได้เลยว่าอยากได้โฟกัสที่ไปไปที่การโจมตีเป็นแอม การเพิ่ม crit damage หรือว่าป้องกันอะไรพวกนี้ ทุกคนสามารถเลือกดูได้เลยว่ามันต้องทำอันไหนบ้าง แนะนำให้ทำอันไหนบ้าง ซึ่งก็ต้องมาดูกันด้วยว่าอ่ะงบเราในการทำสมุดมีประมาณไหน อ่า ก็ต้องดูด้วยว่างบเราในการทำสมุดมีประมาณไหน เราทำหน้านี้ได้ไหม ทำหน้านี้ได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ในส่วนของสมุดนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ อ่ะ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ผมจะแนะนำเลยก็คือเป็นส่วนเสริมนะครับ ส่วนส่วนเสริมของทุกคนที่มีพรีเมียมปีกปีกนะครับ อ่ะ พรีเมียมปีกทุกคนปกติทุกคนก็ต้องซื้ออยู่แล้ว สาม เดือนประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท อ่ะ ทีนี้ทุกคนมาที่มุมขวาบนนะครับผม มุมขวาบนตรงนี้นะครับผม มุมขวาบนตรงนี้ กดไปตรงนี้ปุ๊บ อ่ะ มันจะมี buff ขึ้นมาให้เราเช่านะครับ อ่ะ เป็น buff แบบถ้าสมมุติเราสมัคร เก้าสิบ วัน มันก็จะใช้ได้ เก้าสิบ วันเลย แต่ผมแนะนำนะครับ ทุกคนไม่ต้องไปกดแบบว่า เก้าสิบ วันนะ ทุกคนกดแค่วันที่ทุกคนเล่นก็คือวันเดียว หรือว่าอาทิตย์นึง หรือว่า สิบห้า วัน อะไรประมาณนี้ มันราคาไม่ได้ต่างกันนะครับผม ก็คือทุกคนสามารถกด กดวันเดียววันที่คุณเล่นก็ได้นะครับ ส่วนเสริมตรงนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆ ตกประมาณ ประมาณ ไม่เกิน สิบ บาทนะ ต่อวันนะ ไอ้บัฟนี้นะครับผมไม่เกิน สิบ บาทต่อวัน ซึ่งใช้ได้ทั้งวันเลยก็คือเล่นได้ยาวๆ ก็ดู stat นะครับ มันโกงขนาดไหนก็คิดดูเอานะครับว่าทุกคนควรจะมีไหมอ่า แล้วก็ ในส่วนของ Stellar ครับผม Stellar ผมแนะนำเลยก็คือ วิธีการทำ Stellar เนี่ย ทุกคนไม่ต้องไปดูอะไรเยอะนะ สมมุติทุกคนเปิดช่องแบบกดแค่อันแรกนะ เปิดช่องให้ครบใช่ไหมครับ เปิดให้ครบทุกช่องเสร็จปุ๊บ ทีนี้ทุกคนมาดูเลยว่าสมมุติว่าแถวหนึ่งมันมีสีไหนเยอะที่สุด ถ้ามีสีสีแดงเยอะที่สุด เราก็กดกดให้มันเป็นสีแดงให้มันเป็นลิงก์แบบนี้ มันจะได้ stat เพิ่มเห็นไหมครับ stat status พวกนี้ อ่า สมมุติแถวสามมันเป็นสีนี้ล่ะ สีนี้เยอะ สีนี้มันมีอยู่แบบแบบเจ็ดช่องเงี้ย เราก็สามารถทำให้มันเป็นลิงก์สีนี้ไว้ก่อนได้ อ่า ไม่ต้องจำเป็นว่าคุณต้องมาทำสีฟ้าเหมือนผม ไม่จำเป็นต้องว่าคุณต้องทำสีม่วง ซึ่ง ในการทำพื้นฐาน ของตัวละครเฉยๆทุกคนควรที่จะมีลิงก์ไว้ก่อน อ่า มีลิงก์แบบสีไหนก็ได้ไว้ก่อน ถ้าอยากทำให้มันสวยจริงๆ คุณต้องเก็บเม็ด อ่าเซรีน่าตรงนี้ให้มันได้เยอะๆประมาณ หนึ่งพัน ห้าพัน หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งก็คือเอามาทำให้มันเป็นสีม่วงไปเลย สีม่วง สีม่วง สีม่วงทุกอันไปเลยนะครับผม ในส่วนของ Stellar ผมมีแนะนำประมาณนี้ครับผม ก็คือทำให้มันเป็นลิงก์ไว้ก่อนเนาะ มันจะได้ stat เพิ่ม stat เสริมอะไรพวกนี้ แต่ว่าผมแนะนำให้ทุกคนเปิดให้มันครบก่อน เปิดให้มันครบ อ่า ครบทุกแถวก่อน ครบทุกช่องก่อนละกัน หรือว่าถ้าคุณอยากจบทีเดียวเลย คุณอยากได้สีฟ้าอันผมนะครับ ผมแนะนำนะครับให้กดสีฟ้านะ อ่าสำหรับส่วนตัวส่วนส่วนตัวผมนะ ผมชอบกดสีฟ้าแล้วมันจะออกสีฟ้าให้ดี นะผม อ่า ตรงนี้นะ ทุกคนสามารถทำได้เลย ถ้าทุกคนมีเม็ดเซรีน่านะครับ โอเค ในส่วนของเม็ดเซรีน่านี่ก็จะได้มาจากการลงดันย่อยของที่มันเป็น craft แบบ craft แบบอ่า พวก craft แอมอะไรพวกนี้ครับ พวก craft แอมแบบเนี้ยแอมแบบนี้แอมแบบแอมแบบนี้นะครับผม โอเค อ่ะ ส่วนต่อไปก็คือจะเป็นในส่วนของ อ่า ปีกนะครับ ปีกตรงนี้มันเฉพาะทางจริงๆ เพราะว่าบางตัวละครนะ มันไม่สามารถลงดันปีกได้ ก็จะไม่สามารถเก็บเวลได้ ซึ่งผมแนะนำถ้าตัวละครไหนนะครับ ที่สามารถลงดันปีกไหว ผมแนะนำให้ลงวันละประมาณ เก้า รอบไปเลย เก้า รอบแบบ เก้า รอบไปเลย เพราะว่ามันจะได้ stat ที่มันโหดมากๆนะ เพราะว่ามันได้ หนึ่ง เวลต่อ หนึ่ง หนึ่ง Attack หนึ่ง เอช พี หนึ่ง Defense นะ แล้วก็พอคุณเวลเยอะๆ เวลสูงๆไปแล้ว อย่างเวลผมเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เนี่ย คุณจะได้พวกค่านี้มาด้วย เห็นไหมครับ มันจะมีค่า stat พวก พี วี อี เพิ่มมา สามารถอัพได้ไปลงดันได้ ลง war ได้ เห็นไหมครับ อ่า พวกนี้ก็จะเป็นส่วนเสริมอีกส่วนหนึ่งที่โหดนะครับ ซึ่งถ้ายิ่งเวลปีกคุณเยอะ คุณก็จะยิ่งได้เปรียบในส่วนของ skill ต่างๆนะครับผม โอเค ในส่วนของปีก ถ้าตัวไหนลงไหว แนะนำนะครับ ลงไปเลย ไม่ต้องไปอะไรสักอย่าง คือต้องลงทุกวันนะครับ เป็นดันที่ต้องลงทุกวันจริงๆ อ่ะ <coughs> ในส่วนของ อ่า achievement ผมแนะนำนะครับ ให้หากิลเวลเก้าขึ้นไปอยู่นะครับ หนึ่งเลยก็คือกิลเวลเก้า กิลเลเวลเก้าขึ้นไป มันจะได้ stat ตรงนี้มา stat ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนเสริมอีกอย่างหนึ่งที่ช่วยให้เราลงดันได้ดีนะครับ เพราะว่ามันได้ทั้ง เอช พี ได้ทั้ง Attack แล้วก็ได้ทั้งค่า Reduction นะครับผม อ่า เห็นไหม ถ้าเราเอา ถ้าเรา ถ้าเราเอากิลเวลสิบสอง เหมือนกิลผมเนี่ย กิลโอลิมปัสอย่างเงี้ย ก็ stat ก็จะโกงประมาณนี้เลย โกงแบบแบบโกงมากๆนะครับผม อันนี้ อ่า แล้วก็จะมี buff buff นี้ด้วย buff ขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสำหรับกิลที่ลงดันกิลเนาะ ก็จะมีค่า เอช พี เพิ่ม มีค่า Attack เพิ่มให้ด้วย เห็นไหมครับ มันก็จะมีในส่วนของกิล อันนี้ก็เห็นผลนะครับ ซึ่งผมแนะนำนะครับ ให้ไปอยู่กิลใหญ่ๆ ถึงจะเสียค่าลงทุนหน่อย คุณก็จะได้ในส่วนของ อ่า ขยะกิล แล้วก็กล่องกิลตรงนี้ มีคนได้พวกแหวนบวกสี่ แหวนบวกสาม อ่า ได้พวกเจาะมาจากกล่องนี้เยอะนะ กล่องนี้นะครับผม ได้พวกผ้าคลุมอะไรพวกนี้ อ่า ได้จากกล่องนี้เยอะ แล้วก็การกดรับขยะกิล ยิ่งคุณได้เยอะ คุณก็จะสามารถเอาพวกนี้มายัดสมุดได้เห็นไหมครับ พวกใบอะไรพวกนี้เราก็จะสามารถยัดสมุดได้เยอะ ยิ่งเป็นกิลใหญ่ๆ กิลที่คน on เยอะๆ แบบกิลโอลิมปัสเนี่ยครับ คน on หกสิบ คนเนี่ย สมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ย ผมการันตีได้เลยว่ามัน สี่ร้อยทับสี่ร้อย อยู่แล้ว ไอ้รายการตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้ก็คือเป็นส่วนของกิลนะ ที่มันได้ status เพิ่ม ก็คือตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับผม อ่า แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมจะแนะนำก็คือเป็นฟาทันนะ ฟาทันของ Battle Mode สาม Battle Mode สาม ตรงนี้ อ่า เป็น อ่า Battle Mode อ่า สกิล Battle Mode แล้วกัน เรียกมันว่าเป็นสกิล ulti ของ Battle Mode สาม ซึ่งทุกทุกทุกตัวละครนะครับ ผมแนะนำให้เรียนนะ เพราะว่ามันจะมีข้อดีของมัน ก็คือมันจะสามารถ combo ได้ต่อเนื่อง อ่า มันสามารถ combo ได้ต่อเนื่องแบบสมมติเราเป็นอาชีพแบบเนี้ย เราสามารถ combo หนึ่ง สอง สาม ได้ อ่า มันจะดีนะครับผม ในการลงดันไม่ก็ลง war ดีทั้งหมดนะครับ คุ้มแน่นอนการันตี โอเค หลักๆนะครับ หลังบ้านก็จะมีประมาณนี้ใน patch นี้เนาะ ก็มีคอลเลกชันบอกไปแล้ว Stellar บอกไปแล้ว Anima บอกไปแล้ว Achievement บอกไปแล้ว อ่ะ เหลือ Achievement Achievement อีกอันหนึ่งที่ผม อ่า ที่ผมลืมบอกทุกคนไปก็คือ อ่า จะมันจะจะจะอยู่ในส่วนของ Share Achievement อ่า อันนี้คือเลเวลรวมของตัวละครนะครับผม อ่า ผมจะให้ดูนะครับ อันนี้เป็นยศรวม หนึ่งพันสองร้อย อันนี้ยศรวม หนึ่งพันสี่ร้อย อันนี้ยศรวม หนึ่งพันหกร้อย ซึ่ง stat เนี้ยมันจะไม่ทับกันนะครับ มันจะ อ่า มัน มันจะสามารถใช้ได้แบบทุกอันเลย มันจะเป็น stat ที่มันเสริมให้เราเห็นไหม เอช พี ผมบวกตั้ง พันห้าร้อย นะ เยอะมากนะ ผมมียศเวล พันสอง พันสี่ พันหก ซึ่งการทำยศเวลก็คือ อ่า การสร้างตัวละครใน ไอ ดี นั้นๆ ให้ ให้ ให้ครบทุกตัวละคร แล้วก็เวลให้มัน ให้มันได้เยอะที่สุด อ่า ให้มันตันใน patch นั้นไปเลย เข้าใจไหมครับ มันก็จะได้ยศเวลพวกนี้มา ซึ่งสมมุติว่าตัวละครเรามี หก ตัวละครใช่ไหม ที่เรายังไม่ได้เปิดช่องตัวละครเพิ่ม แล้วก็สมมุติ patch นี้มันได้เวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า แล้วก็เอา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า มาคูณ หก ถ้าสมมุติเรา เราเวลครบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า หก ตัวละคร เราจะได้ยศเวล หนึ่งพัน นะ ก็คือยศนี้ แต่ถ้าเราครบเปิดครบ สิบ ตัวละครเหมือนผม คุณก็จะสามารถทำยศเวล หนึ่งพันหกร้อย ได้ก็คือยศนี้ อ่า หรือว่ายศนี้ คือยศพวกนี้มันจะได้ status แบบมาเรื่อยๆเลยนะครับ ก็คือจะมีตั้งแต่พัน พันสองที่มันตั้งแต่ดีขึ้นมาก็คือพันสองขึ้นไปนะ พันสองถึงเวลยศเวล สองพัน อ่า ซึ่งทุกตัวละครที่จะโหดได้ก็คือต้องมีพวกนี้เสริมเข้าไปด้วยนะครับผม อ่ะ ต่อไปนะครับใน patch นี้ถ้าเป็นสายลง war นี่ไม่ควรพลาดนะ คือ Merit Merit นะครับผม Merit ทุกคนต้องลง war นะ แล้วก็เอาเหรียญไปประเมินได้แต้มพวกนี้มา หน้าที่ควรอัพที่สุดในตอนนี้คือหน้านี้นะครับ อ่า ignore damage reduction ตรงนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันชื่อแบบแปลกๆ แต่ว่าหน้านี้คือเป็นหน้าที่สุดแล้ว คุณดู pene ที่ผมได้ดิ penetration ผมได้ตั้งหกสิบเอ็ดนะสำหรับสายลง war อันนี้คือลง war นะครับ ใช้ได้แค่ใน war นะ อันนี้ผมได้มา pene หกสิบเอ็ดนะ นี่คือใช้ได้แค่ใน war นะครับ ตรงนี้นะ แต่ว่าถ้าสมมุติคุณอยากใช้ได้นอกดันนะครับ คุณต้องอัพพวกนี้ออกมา แล้วก็คุณต้องมาอัพไอ้ศูนย์ทับหนึ่งเนี่ย ศูนย์ทับหนึ่งเนี่ย ถึงจะสามารถใช้ใน map ได้ใช้กับมอนได้นะครับ อ่า ในส่วนของ Merit การอัพ merit ทำยังไงถึงจะใช้นอก war ได้ อ่ะผมแนะนำเลยก็คืออัพไอ้ส่วนนี้ให้มันเป็นสามทับห้าหรือว่าอัพให้มันไปต่อได้ก็พอ ส่วนส่วนไอ้พวกแบบไอ้พวกนี้ที่มันไม่ไม่ได้ไปต่อไหน ไม่จำเป็นต้องอัพนะ อัพแค่ตรงนี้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  ให้มันเป็นตามลูกศรมันเลย ก็คืออัพอัพอัพพอให้มันอัพต่อได้เข้าใจไหมครับ สมมุติตัวนี้ผมอัพไปสามอย่างเงี้ยมันก็จะสามารถเปิดช่องนี้ต่อได้ ผมอัพสามมันก็จะเปิดช่องนี้ต่อได้ ซึ่งถ้าทุกคนต้องการให้ได้ merit ออกมาใช้นอก war ได้เร็วที่สุด ทุกคนไม่ต้องอัพเหมือนผมนะครับ ทุกคนอัพแค่ให้มันไปต่อได้ก็พอ อัพให้ไปต่อได้ อัพให้ไปต่อได้ แล้วก็อัพให้ไปต่อได้เรื่อยๆ เนี่ยแบบเนี้ยผมอัพสิบทับสิบห้าซึ่งมันสามารถเปิดช่องนี้ต่อได้แล้ว ช่องนี้ผมอัพสิบทับสิบห้ามันก็จะเปิดช่องนี้ต่อ เข้าใจไหมครับ แล้วก็อัพตัวนี้แล้วมันก็อัพตัวนี้ได้ อัพตัวนี้ได้ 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 อ่า ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณ ห้าหมื่น แต้มเนี่ยก็จะได้เกือบครบแล้วหน้านี้นะสำหรับหน้านี้นะครับ หน้าโจมตีนะโอเค แล้วก็หน้าอื่นๆก็ก็ต้องเก็บไปเรื่อยๆแหละครับในส่วนของ merit เพราะว่าเซิร์ฟมันก็เพิ่งเปิดมาไม่กี่เดือนเนาะ ก็หลักๆนะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับในส่วนของหลังบ้านเนาะ ก็ลองพิจารณากันดูว่าทุกคนอยากทำส่วนไหน อยากทำเป็นอันไหนที่ ที่ที่เหมาะสมสำหรับคุณ แต่ว่าในส่วนที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย มันดีสำหรับตัวละครของคุณทั้งหมดนะครับผม อ่า ถ้า อยากทำจริงๆก็ลองศึกษาดูนะครับว่าทำยังไงทำเพิ่มยังไง อ่า หรือว่า อ่ะ เอาอันนี้ผมขอขายของหน่อยแล้วกันอ่ะ ก่อนปิดคลิปนะครับ ถ้าสมมุติใครที่ไม่อยากทำหลายๆส่วนเอง หรือว่าไม่อยากนั่งแบบปวดหัวเอง ทุกคนสามารถติดต่อมาที่ผมได้ ผมมี ไอ ดี ที่พร้อมเล่นขาย ไอ ดี ที่แบบมีหลังบ้านแล้วทำของไว้แล้วทุกคนอยากเล่นเลยอะไรเงี้ย เข้ามาแล้วอยากลงลงทุนเลยเล่นเลยอะไรเงี้ย สามารถติดต่อสอบถามที่ผมได้ผมมี ไอ ดี ขายให้นะครับผม ก็วันนี้ผมก็มีแนะนำประมาณนี้ผมในส่วนของหลังบ้านนะครับ ถ้ายังไงสอบถามอ่าสอบถามผมได้ ถ้าสงสัยในเกมเรื่องอะไรต่างๆ เรื่องระบบเกมอะไรพวกเนี้ยผมตอบได้ผมตอบนะครับผม ถ้าสนใจสนใจสอบถามอะไรก็ติดต่อผมได้ที่อ่าใต้คลิปนะครับผม ผมจะทิ้ง Facebook ไว้ให้นะครับผม ก็วันนี้ก็กราบสวัสดีไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็สวัสดีครับ